ก็เห็นอยู่ครับ
เออคลิปนั้นที่เราไปถ่ายรายการกับเขานานหรือยัง
โอ้นานแล้วครับ3-4 ปีได้ครับไม่5 ปีหรือไม่นานแล้วครับนานมากๆเลยครับ
อืมเราก็คือแต่งตัวแบบนี้แหละ
ใช่ครับหนักกว่านี้ครับหนักกว่านี้โอ้ยเดี๋ยว <laughs> อย่ามีกระแสดราม่าเลยครับพี่อย่ามีกระแสเลยครับมัน แบบมันอาจจะเป็นเราแต่งตัวแบบนั้นด้วยโดย character อย่างเงี้ยครับเราแต่งตัวไปงานเราไม่รู้เลยว่าออกรายการมันต้องแต่งตัวดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยครับเราแค่เป็นตัวเราแล้วมันไปออกรายการแบบนั้นอย่างเงี้ยครับผมอาจจะมองดูว่าแบบไม่ให้เกียรติด้วยซ้ำแบบว่าอาจจะโดนด่าด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่าไปแบบดราม่าเลยครับไม่ต้องเป็นกระแสดีกว่าครับไม่ต้องเป็นดราม่าดีกว่าครับเพราะว่ามันแบบ ผมไม่ได้แบบไม่ได้ซีเรียสกับ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นก็ยังไม่รู้เลยครับว่าแกพูดอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แบบเครียดอะไรกับคำพูดอย่างเงี้ยเคยเลยครับอย่างเงี้ยก็เลยแบบ อย่าไปด่าอย่าไปลงอย่ารถทัวร์อย่าไปลงพี่เขาอย่าไปด่าเขาเลยครับเพราะว่า อาจจะเป็นตัวผมเองที่แบบไม่ผิดด้วยแต่แต่งตัวแบบนั้นด้วยอย่างนี้ด้วยครับแบบมันไม่มีอะไรเลยครับมันไม่มีอะไรเลยครับแค่แบบเป็นตัวเองไปออกรายการแล้วก็รายการจบแล้วรายการเก่าแล้วครับตั้งแต่นานแล้วครับไม่โกรธเลยครับไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าจะโกรธเรื่องอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะโกรธอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเจอกันยินดีร่วมงานได้
ครับ <laughs> ได้เลยครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าได้บอกให้โกรธเดี๋ยวผมก็ยังไม่รู้ว่าโกรธเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่เพราะว่ามันไม่ได้แบบไม่มีผลต่อแบบผมเลยอย่างเงี้ย
พอมันมีกระแสมาอย่างนี้เขามีติดต่อมาขอโทษหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ่า ไม่มีครับแต่มีแบบเหมือนจะออก น่าจะเป็นออกเกี่ยวใช่เชิญออกเกี่ยวกับหนังนี่แหละครับออกที่กระแสหนังมากกว่ามั้งครับ
มีการเชิญไป เออ เออแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ไปเพราะว่ายัง
ยังชายยังอยู่กับการโปรโมทหนังอยู่เลยครับ
ยุ่งอยู่ อืมรู้สึกยังไงบ้างที่หนังค่อนข้างกระแสดีขนาดนี้
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยที่ให้การต้อนรับแบบ ไม่เจ๊งแล้วดีใจไม่เจ๊งแล้ว <laughs> เกินครับเกินมากๆเลยครับรู้สึก
เกินคาดไปแล้วนะ
มันขอบคุณครับขอบคุณแล้วก็แบบไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็แบบ
ขอบคุณไหม
ถ้าเปลี่ยนจากคำขอบคุณก็เอ้ยอยากพัฒนาตัวเองอยากเรียนรู้อยากทำนั่นทำนี่ให้มันดีกว่านี้อย่างเงี้ยครับ
แอบกดดันไหมว่าถ้าเรื่องถัดไปมันจะต้องปังเท่านี้ไหมหรือปังกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็กดดันแน่นอนครับแต่ว่า อาจจะเปลี่ยนคำกดดันให้แบบให้เราพัฒนามากขึ้นดีกว่าครับแบบให้เราพัฒนามากขึ้นเรียนรู้มากขึ้นแล้วก็ ทำเต็มที่กับงานมากขึ้นอย่างนี้ครับก็เชิญชวน พี่น้องนะครับที่ใครยังไม่ดูหนังนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับหนังเข้าโรงแล้วนะครับก็อย่าไปเชื่อครับว่าหนังมันจะดีไม่ดีอย่าคาดหวังเลยครับก็อยากให้ไปดูอยากไปให้กำลังใจไปยินดีกันว่าเอ้ยหนังมันยอดขนาดนี้แล้วมันเป็นยังไงมันจะดีตามเขาพูดจริงๆเหรออย่างเงี้ยครับลองไปดูครับด่าได้ติได้ก็ยังเป็นเด็กที่เปิดรับทุกคำให้กำลังใจทุกคำชมทุกคำด่าเหมือนเดิมครับผมขอบคุณครับ
สำหรับดราม่าไม่ต้องดราม่ากันดีกว่า
ไม่ ไม่อย่าเลยครับอย่าเลยครับ <laughs>
<laughs> โอเคขอบคุณ